สวัสดีค่ะ ทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่ โดยแม่หมอความสุขหัวโตโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่แห่งความสุขนะคะ เอาละค่ะทุกแรนดอมนะคะ ในไลฟ์มีดีในดีมีไลฟ์ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่กดติดตามแม่หมอแล้วก็กดคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์สิ่งไหนดีก็ น้อมรับแล้วก็สิ่งนั้นถือว่าเป็นแรนดอมของคุณแต่ถ้าคุณฟังแล้วคุณรู้สึกแบบ อุ๊ยร้อนหรือว่าเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ปัดผ่านไปได้เลยนะคะ เพราะว่าแสดงว่า แรนดอมนั้นอ่ะไม่ถูกจริตกับคุณอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทุกคนนะคะ เอาละค่ะนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะมีความสุขในวันที่ 7 เดือน 7 นะคะ ขอให้ทุกคนได้หลุดพ้นทุกข์ต่างๆนะคะ วันที่ 7 เดือน 7 เขาบอกว่าปีนี้เป็นปีที่พญานาคคายทรัพย์ ในวันที่ 7 เดือน 7 คนที่แบบว่าเป็นคนอีสานเขาบอกว่าเป็นวันแรงนะคะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ แต่ว่ามีหลายที่ หลายศาสนาที่นับถือศาสนาพุทธเนาะทุกคนเขาบอกว่าวันที่ 7 เดือน 7 เนี่ย นะคะ มีแบบคนใหญ่ๆเขาก็เชื่อกันนะทุกคนเนาะนั่นแหละค่ะ ก็ขอให้น้อมนำไปในทางที่ดีนะคะ เหมือน Happy birthday to me Happy birthday to me <laughs> นะคะ ให้กับแม่หมอนะคะ ทุกคน ถ้าใครอยากเปย์แม่หมอก็เลขที่บัญชีอยู่ที่คอมเมนต์นะคะ เอาละค่ะ ขอให้ทุกคนน้อมนำนะคะ มาที่ไพ่นะคะ เรายังไม่ตั้งชื่อแรนดอมนะคะ ขอให้ไพ่นำทางแล้วกันนะคะ ทุกคน ขออนุญาตครูบาอาจารย์นะคะ ขออนุญาต โอเคค่ะนะคะ เช้านี้เรามาดูว่าคุณเป็นลูกหลานพญานาคหรือเปล่านะคะ และพญานาคจะคายทรัพย์ให้คุณไหมนะคะ เราจะบอกว่าถ้าคุณอยากได้ทรัพย์จากพญานาคนะ ให้ทำตอนนะคะ 5 โมงเย็นน่ะนะคะ 5 โมงเย็นนะคะ แล้วก็เตรียมไปเสิร์ชหาดูได้นะทุกคนว่าการที่อยากได้ทรัพย์จากพญานาคทำยังไงเนาะ โอเคค่ะ มาดูตัวตนของทุกคนก่อนเลยนะคะ จะได้ไม่เสียเวลาเนาะ วิ จัดมิน แล้วก็10ดาบ อะไรล่ะเธอ 10ดาบก็คือการจบสิ้นทุกสิ่งทุกอย่าง การที่คุณอกหักมาหรือว่าคุณผิดพลาดประการใดมานะคะ มันได้จบลงแล้วนะ ตั้งแต่วันที่คุณเข้ามาดูนะคะ มันได้จบลงแล้ว แล้วก็จัดเมนไพ่จัดเมนไพ่แห่งการรอคอย แห่งการร้องขอ แล้วก็เดินซานนั่นเองนะคะ ทุกคน นี่คือนะคะ จัดเมนแล้วก็นะคะ มันได้จบลงแล้วนะคะ ตอนนี้สถานะของคุณนะคะ อุปสรรคนานาทุกประการนะคะ คุณจะมีโชคใหม่หรือเปล่านะคะ เรามาดูกันนะคะ ตอนนี้สถานะของคุณที่ผ่านมาคุณเจ็บมามากนะคะ ตอนนี้ชีวิตคุณได้เปลี่ยนมาใหม่ เหมือนชีวิตกลับคืนมาสู่สภาพใหม่อีกครั้งหนึ่ง คนเก่านะคะ แต่เป็นคนที่มีจิตใจใหม่ เป็นคนใหม่ก็ได้นะคะ เรามาดูให้ไพ่ต่อยอดเลยค่ะ The World คุณจะได้พบความสุข The World มันจบสิ้นแล้วค่ะทุกคน มันจบสิ้นแล้ว มันจบสิ้นแล้วนะคะ The World นะคะ10ดาบจบแล้วค่ะ อุปสรรคปัญหาต่างๆนานานะคะ น้อมรับเลยไพ่นี่คือตัวตนของคุณสิ่งที่คุณปรารถนาพญานาคหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืออะไรก็ตามนะคะ ในวันที่ 7 เดือน 7 นะคะ เป็นวันที่คุณจะได้เจอความสุขนะคะ เป็นวันที่คุณอาจจะได้รับโชคดีๆก็ได้นะคะ เรายังไม่รู้นะคะ เพราะว่าเรายังเปิดไพ่ไม่หมด แต่ว่าขึ้น The World The World ก็คือบางคนนะคะจะได้ทำงานกับชาวต่างชาติ บางคนนะคะ บางคนนะจะได้พบเจอคนต่างชาติเป็นคู่รู้ใจ คุณอธิษฐานยังไงคุณก็จะได้อย่างนั้นนะคะ นั่นคือคำว่า judgment นั่นเองนะคะ judgment คือการรอคอย <laughs> ทุกคน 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 ไพ่แห่งเศรษฐี คุณจะได้พบเจอ ถ้าคุณอยากปรารถนาเรื่องแฟนนะคะ คุณจะได้แฟนเป็นคนต่างชาติเป็นคนมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ ถ้าคุณปรารถนาคุณจะได้เดินทางการเดินทางจะนำโชคลาภมาให้คุณ คุณจะเป็นผู้ที่มั่งมี คุณจะได้รับโชคลาภจากนะคะพญานาค บางทีคุณอาจจะเป็นลูกหลานของพญานาคก็ได้นะคะ แต่เราไม่รู้ เพราะว่าเราไม่รู้จริงๆว่าเราเป็นหรือเปล่านะคะ เอาเรามาดูต่อค่ะทุกคน นะคะ10ราชาถือเหรียญต่อไปนี้ชีวิตคุณนะคะ นี่คือชีวิตคุณนะคะ หลังผ่านวันที่ 7 ไปชีวิตคุณนะคะ หรือว่าภายในวันที่ 7 พรุ่งนี้นะคะ คุณอยากให้เกิดอะไรขึ้น ชีวิตนี้จะมีแต่ความสุขแบบนี้เลย นะคะ นี่คือ6เหรียญนะคะ ความมั่งคั่งร่ำรวยการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ คุณจะสมมุติว่าคุณได้รับตอนนี้แล้วนะคะ คุณอาจจะไม่คิดว่าชีวิตไม่ฝัน มันอาจจะพลิกผัน เพราะว่า judgment แล้วเป็น The World นั่นคือชีวิตคือ เปลี่ยนเลย เปลี่ยนแบบนี้เลยทุกคน เพราะว่า Judgment แล้วก็ The World The World เสร็จแล้วเป็นอะไรคะ ราชาถือเหรียญแล้วก็6เหรียญนะคะ คุณจะได้รับนะคะ ได้รับถ้าคุณยังไม่ได้รับนะคะ คุณไปร้องขอ คุณได้แล้วนะคะ คุณอาจจะเจอชายรูปงามหญิงรูปงามนะคะ หรือว่าคุณจะได้ทำงานกับคนที่มั่งคั่งร่ำรวย ถ้าใครมีคู่แล้วนะคะ คุณไปร้องขอชีวิตคุณจะพลิกเป็นหน้ามือเลยใครที่แบบว่า เพราะว่าไพ่ใบแรกมันเป็นนะคะ10ดาบนั่นเองคือการจบจากโอ้โหทรมานมากกว่าจะจบเห็นไหมคะ เหมือนหนังกว่าจะตุยอ่ะ เหมือนหนังนั่นแหละนะคะ แล้วนะคะเมื่อคุณร่ำรวยมั่งคั่ง คุณก็ช่วยเหลือเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อบุคคลอื่น เนี่ยค่ะ นี่คือตัวตนของคุณนะคะณช่วงเวลาอันใกล้นี้ คุณจะเจอสิ่งนี้นะคะ แล้วเมื่อคุณมั่งคั่งร่ำรวย คุณก็แจกจ่ายช่วยเหลือคนอื่น นี่คืออาจจะเป็นปณิธานของคุณก็ได้นะคะว่าเมื่อคุณแต่ที่แน่คุณจะได้นะคะ พบเจอชาวต่างชาติหรือว่าได้เจอกับคนต่างชาติหรือได้ทำงานกับนะคะ คนต่างชาติก็ได้นะคะทุกคน 5ความขาดแคลนความขัดสนนะคะ ถ้าใครยังไม่เห็นเดี๋ยวเราขอ ปรับโซนกล้องหน่อยนะคะ โอเคนะคะ อยู่ดีๆนะคะ 5 5 5 5 5เหรียญก็มาจ้า ความขัดสนขาดแคลน ถ้าคุณอยู่ในช่วงความขัดสนความขาดแคลน คุณจะได้รับความช่วยเหลือ เดี๋ยวเรามาให้ไพ่ช่วยตีนะคะ เรามาให้ช่วยไพ่ช่วยนะคะว่า5นี้คืออะไร The Death The Death มันจบลงแล้วทุกคน มันจบลงแล้วนะคะ ความขาดแคลนของคุณ มันจบลงแล้วนะคะ คุณจะได้คุณนี่คือสิ่งที่คุณร้องขอนะคะ ให้คุณได้หลุดพ้น คุณจะจบจากความยากจน จบจากความ เอ้ย เราพูดผิด จบจากความขาดแคลน จบจากความขัดสนนะคะ บางคนถึงขนาดตกงานนะคะ ตกงานมาหลายปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางคนก็แบบว่า แบบ ชีวิตตกต่ำชีวิตตกต่ำเพราะขึ้นขาดแคลน แต่ The Death มันได้จบลงแล้วนะคะ มันจบลงแล้วค่ะ นับจากนี้ Review of Fortune ทุกคน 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 The Wheel of Fortune เราบอกแล้วไงว่ามันได้จบสิ้นกันแล้วนะคะ ให้ นะคะ เดี๋ยวเราจะบอกก็ได้นะคะ The Wheel of Fortune นะคะ ทุกคนนี่คือโชคชะตาของคุณได้เปลี่ยนไปแล้ว มันได้จบลงแล้วค่ะ ตั้งแต่วันนี้ที่คุณเข้ามาดู คุณอาจจะมาเข้ามาดูหลังจากวันที่ 7 นี้ก็ได้นะคะ แล้วชีวิตของคุณเมื่อไหร่ที่คุณเข้ามาดูก็เมื่อนั้นแหละค่ะ ชีวิตคุณคุณได้เปลี่ยนแปลงไปนะคะ จากความขาดแคลนนะคะ มันได้จบลงแล้ว และ The Wheel of Fortune ขึ้นมาชีวิตของคุณกำลังจะเปลี่ยนไปนะคะ เปลี่ยนไปในทางที่ดีแน่นอนคุณร้องขอว่าให้คุณมีชีวิตมั่งคั่งร่ำรวย เมื่อคุณมีชีวิตมั่งคั่งร่ำรวย คุณจะได้ไปเผื่อแผ่คนอื่นนะคะ ใครทำดีก็ได้ดี ใครทำไม่ดีก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ แต่อันนี้มันขึ้นด้วย The World นะคะ ก็คือสิ่งที่ดีงามนั่นเองนะคะ ตื่นเต้นมือสั่นไปหมดนะคะ มีบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณแบบ ยัง ความเป็นกังวลนะคะ The Moon นะคะ คุณยังมีความเป็นกังวลอยู่ว่า เออ มันจะได้เหรอ แล้วก็เป็นนะคะ ความเป็นกังวลของคุณ คุณไม่ต้องกังวลนะคะ คุณจะมีสิ่งดีๆ แค่คุณทำใจให้สบายนะคะ ไม่ต้องคิดอะไรมากนะคะ สิ่งที่เลวร้าย ได้ปัดเป่าออกไปแล้วนะคะ จะไม่มีอะไรที่ไม่ดีกับคุณแน่นอนนะคะ เพราะเป็นราชา คุณจะมีความสุขมากๆนะคะ ธุรกิจของคุณก็จะไปได้สวยนะคะ คุณจะมีความสุขเลยแหละ ธุรกิจของคุณก็จะไปได้สวยเพราะขึ้นราชานะคะ ถือถ้วยนั่นเองราชาแห่งความสุข ชีวิตของคุณนับจากนี้จะมีแต่ความสุขความอุดมสมบูรณ์แน่นอน ราชินีถือไม้เท้า การงานก็ประสบความสำเร็จค่ะ การงานเป็นราชินีถือไม้เท้านะคะ มุ่งตรงไปข้างหน้านะคะ การงานของคุณไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ คุณมีกำลังเหลือเฟือ คุณมีวิสัยทัศน์ที่ดี การที่คุณจะมีโอกาสเข้าสังคมมากมาย คุณเป็นคนที่ฉลาด เป็นคนรอบรู้ รู้ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ มองไปข้างหน้ามองอนาคตไม่มองถอยหลัง นี่คือตัวตนของคุณนะคะ สิ่งอนาคตที่จะผ่านที่จะเข้ามาหาคุณในช่วงเวลาเร็วๆนี้ เพราะดวงชะตาของคุณได้เปลี่ยนไปแล้วนะคะ ขึ้น The Wheel of Fortune นะคะ ให้คุณไปขอพญานาคเลยนะคะ ถ้าคุณมีดวง แล้วก็ นะคะ ขึ้นราชินีนะคะ ราชินีถือดาบนะคะ คุณเป็นคนเก่งนะคะ มีแต่คนแบบว่าอยากเข้ามาหาคุณนะคะ คุณสามารถสั่งการสั่งงานได้ ไม่ว่าคุณณช่วงนี้คุณเข้ามาดูเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะคะ บางคนนะคะ จะบริหารงานเก่งมากคุณจะเปลี่ยนการเงินนะคะการเงินคุณจะ balance ได้ดีขึ้นนะคะอนาคตของคุณการเงินของคุณนี่คุณไม่ต้องห่วงเพราะคุณเป็นถึงราชาถือเหรียญนะคะอนาคตของคุณไปได้ไกลแน่นอนค่ะนะคะจงเดินทางออกไปหาความรู้สิ่งใหม่ๆหรือว่าช่วงนี้คุณกำลังขมักเขม้นเรียนรู้อะไรบางสิ่งบางอย่างจนคุณได้แตกฉานเป็นราชินีนะคะคุณเรียนรู้ไม่มีที่สิ้นสุดนะคะนี่คือนะคะสิ่งที่คุณจะได้รับนะคะ ราชินีถือ ความอุดมสมบูรณ์นะคะ นี่คือ The Empress คุณจะมีความอุดมสมบูรณ์ในตัวคุณเองคุณจะมีความสุขเหลือล้น การราชินีถือโทษทีค่ะ The Empress นะคะ คุณจะมีความสุขเป็นผู้ให้นะคะความอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งร่ำรวยคือ The Empress นะคะคุณชนะทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะคะ The Moon นะคะ The Moon ของคุณก็คือคุณได้ออกมาหาความรู้ใส่ตัวเองนั่นเองนะคะแล้วก็ The Empress ความมั่งมีความอุดมสมบูรณ์นะคะในตัวคุณไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะจ๊ะนะคะชีวิตของคุณ <coughs> ราชินี นะคะราชินีถือ ราชินีถือ เหรียญนั่นเองนะคะเราบอกแล้วแสดงว่าชีวิตคุณนับจากนี้เป็นคู่ที่สมพงษ์กันทุกคนมันปาฏิหาริย์มากเลยนะทุกคนราชินีเราจับมา2 ครั้งแล้วนะคะว่า ถ้าใครย้อนไปดูนะจะเห็นว่า แรนดอมที่65 66แล้วก็67แล้วก็แรนดอมเนี้ยราชาและราชินีถือเหรียญออกมาคู่กันบ่อยมากทุกคนสังเกตดูนะเราสังเกตเพราะว่าเราอ่านไพ่เนี่ยเราจะรู้เลยว่าเฮ้ยทำไมราชาราชินีแล้วก็ The Wheel of Fortune แล้วก็ The World Judgment ออกมาบ่อยมากนั่นแสดงว่าไพ่ต้องการบอกว่าคนที่เป็นเจ้าของแรนดอมหรือว่าคนที่เข้ามาดู เนี่ยหมายความว่าคุณเป็นเจ้าของแรนดอมนั้นนะคะรับแต่สิ่งดีๆไปและสิ่งดีๆจะนำพาให้คุณประสบความสำเร็จนี่คือราชาและราชินีถือเหรียญจ้า แล้วก็ The World เป็นคู่ที่สมพงษ์เป็นคู่ที่เหมาะสมซึ่งกันและกันเมื่อคุณมั่งมีสีสุขนะคะบางทีคุณเจอกันปุบปับแล้วมีน้องเลยนี่คือนะคะ The Empress ความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์การช่วยเหลือเผื่อแผ่คนอื่นการมีความมีเมตตากรุณาปราณีนะคะคุณบางคนคุณอาจจะศึกษาเรื่องการปลดล็อกเรื่องการ healing ฮิวใจคนอื่นก็ได้นะคะเพราะมันขึ้น The Empress นะคะ แต่คุณมั่งคั่งร่ำรวยแน่นอนค่ะไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงเมื่อคุณมั่งคั่งร่ำรวยแล้วคุณก็ช่วยเหลือเผื่อแผ่คนอื่นโดยที่คุณไม่ได้แบบว่าเอ้ยฉันไม่ช่วยหรอกคนนั้นคนนี้ไม่ค่ะนะคะคุณเป็นคนดีมากนะคะแม่หมออยากรู้ ทุกคน เนี่ย10เหรียญก็ออกมาอีกแล้วทุกคน คุณไปดูนะหลายๆรอบเราสับไพ่แล้วนะเดี๋ยวสับไพ่อีกก่อนนะคะ10เหรียญต่อไปนี้ชีวิตคุณจะมีแต่มั่งคั่งร่ำรวยนะคะนี่คือนะคะยิ่งคุณให้เท่าไหร่ยิ่งคุณให้ทานมากเท่าไหร่ผลกลับมาจากการให้ทานนะคะ แต่การให้ทานคุณต้องรู้ระวังตัวเองนะคะไม่ใช่ให้แบบเขาเรียกว่าให้โดยไม่คิดอะค่ะนะคะให้พอที่จะให้ได้นะคะแล้วก็เก็บแล้วก็ไว้ที่แบบบริหารจัดการของตัวเองนี่คือความมั่งคั่งร่ำรวยไพ่แห่งเศรษฐีนี่คือไพ่เศรษฐี10เหรียญจ้านะคะไม่มีอะไรจะดีไปกว่านี้ชีวิตนี้คุณหลุดพ้นจากความขาดแคลนคุณไม่ต้องไพ่ร้ายไม่มีเลยนะคะทุกคน สิ่งใหม่ๆคุณจะมีโอกาสได้หยิบงานใหม่ๆขึ้นมานะคะงานใหม่ๆคุณจะเจอโอกาสใหม่ๆนะคะนี่คืองานใหม่บางคนนะคะเป็นเจ้าของกิจการคุณจะได้หยิบงานใหม่ๆขึ้นมานะคะนี่คือสิ่งที่คุณจะได้ทำเมื่อมีเงินแล้วสิ่งใหม่ๆก็จะตามมางานใหม่ๆมันจะผุดขึ้นมาในสมองคุณแล้วคุณก็ลงมือทำหรือบางคนได้เรียนรู้แต่ยังไม่ได้ลงมือทำนะคะคุณจะมีเงินแล้วเงินทำให้คุณได้ลงมือทำในสิ่งที่คุณปรารถนา The Fool คุณจะมี ความคิดที่เป็นอิสระความคิดที่ฟรีดอมหรือคุณสามารถเดินทางไปไหนก็ได้ชีวิตของคุณคุณได้ใช้แบบคุ้มค่ามากนะคะนับจากนี้นะคะคุณจะได้เดินทางแน่นอนการเดินทางทำให้คุณมีนะคะมิตรภาพที่ดีการเดินทางทำให้คุณได้เจออะไรหลายๆอย่างนะคะ ความสุข ความสุขค่ะทุกคน หนึ่งถ้วย หนึ่งถ้วยนี่คือความสัก นี่คือความสุขนะคะที่มันล้น มีคนมามอบความสุขจะไม่สุขได้ไงคะนี่คือราชาและราชินีถือเหรียญนี่คือ10เหรียญนี่คือ6เหรียญเราสังเกตทุกคนไปกลับไปดูแรนดอมนะคะ6 6 5 6 6 6 7 6 8ที่กำลังจะทำเนี่ยแหละค่ะที่แม่หมอทำตอนเช้านี่แหละค่ะเหมือนกันมากทั้งที่แม่หมอ เอาไพ่คนละสำรับมานะคะ แล้วก็สับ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 อะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาดูแรนดอมแม่หมอแสดงว่าไพ่อยากจะบอกว่าโอกาสของคุณมาถึงแล้ว จงน้อมรับเอาสิ่งนี้นะคะ ชีวิตคุณได้เปลี่ยนไปแล้วนั่นเองนะคะ มีความสุข มีเงินทองเหลือเฟือนะคะ งานใหม่ๆก็จะเข้ามาคุณจะได้ใช้ชีวิตอิสระฟรีดอม เพราะอะไร
เพราะมันได้จบลงแล้วค่ะนะคะ ความขาดแคลนหรอ ความขาดแคลนก็ได้หลุดพ้นออกมานะคะ นี่คือระยะเวลานะคะในช่วงนี้ เพราะว่ามันขึ้น The Death นะคะ มันขึ้น The Death แล้ว นะคะ The Death คือการจบออกมาย้ำเตือนนะคะ แล้วก็ The Wheel of Fortune ชีวิตของคุณจะเปลี่ยนผ่านแล้วนะคะ ชีวิตของคุณได้เปลี่ยนผ่านแล้ว นั่นเองนะคะ The Moon คุณก็ยังมีความวิตกกังวลอยู่ณช่วงเวลาหนึ่ง หรือว่าตอนนี้ก็ได้นะคะว่ามันจะเป็นไปได้ไหม อย่าสงสัยนะคะ ถ้าคุณอยากได้ทรัพย์ก้อนโต นี่คือ The Death ถ้า The Death มาแสดงว่ามันจบ แล้วที่ทำไมถึงแม่หมอเชื่อมั่นว่ามันจบแล้ว เพราะมันขึ้น The Wheel of Fortune นะคะ เดี๋ยวก็ Judgment นะคะ สิ่งที่คุณร้องขอนะคะ นี่คือ The World นะคะ เดี๋ยวแม่หมอขอเรียงไพ่ใหม่อีกนิดนึงนะคะ ช่วงนี้คุณก็จะ balance นะคะ เรื่องนะคะ balance นะคะ เรื่องการเงินการเงินของคุณคุณได้แน่ ได้แบบโอ้โหได้เยอะเลยนะคะ คุณร้องขอคุณไปขอทรัพย์ อย่าลืมไปขอทรัพย์นะคะ วันที่ 7 เดือน 7 นะคะ Happy birthday to me นี่ค่ะ ชีวิตของคุณจะได้รับอิสระ คุณได้เรียนรู้ คุณออกไปเรียนรู้ บางสิ่งบางอย่าง หรือตอนนี้คุณกำลังเรียนรู้ นี่คือ The Empress กับ The Emperor ความสุขทั้งนั้นเลยนะคะ การงานก็เฟื่องฟูนะคะ ไม่ว่าคุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ คุณมีเสน่ห์ในตัวเอง คุณมีนะคะ เขาเรียกว่า มี อ๋อเขาเรียกว่ามีอำนาจ มีอำนาจในตัวเอง คุณจะได้พบความสุขแน่นอนนะคะ ความสุขความเป็นอิสระนะคะ บางคนจะได้เจอรักแท้ที่โหยหา เพราะว่ามันขึ้นหนึ่งถ้วยนะคะ ชีวิตอิสระฟรีดอมนะคะ ช่วงเวลานี้คุณกำลัง balance เรื่องรายรับรายจ่าย ต่อไปนี้นะคะ จะไม่มีคุณจะใช้เวลาอย่างมีความสุข เพราะคุณได้เดินทางออกไปหาความรู้นะคะ ชีวิตของคุณเปลี่ยนไปแล้วสำหรับคนที่นะคะ อยากขอนะคะก็คือนะคะ ขอพญานาควันที่ 7 เดือน 7 5 โมงเย็นนะ หลังจาก 5 โมงเย็นไปคุณก็เตรียม ผลไม้ 5 อย่างอะไรก็ได้นะคะ แล้วก็จุดธูป 16 ดอกตั้งจิตอธิษฐาน ขอขมากรรม กรรมใดที่ข้าพเจ้าตืดๆไปขอบทสวดขอมากรรมได้ค่ะ จากนั้นก็อธิษฐานเอ่ยชื่อนามสกุลจริงนะคะ ขอถ้าข้าพเจ้าเป็นลูกหลานพญานาค ก็ขอให้ข้าพเจ้าได้รับทรัพย์สมบัติทรัพย์ในดินสินในน้ำที่เป็นของข้าพเจ้าในอดีตชาติ ให้พญานาคนะคะคายทรัพย์ออกมาให้ข้าพเจ้าให้มาใช้ในปัจจุบัน ณ ปัจจุบันพระชาติปัจจุบันนี้ภพภูมิปัจจุบันนะคะ ก็พูดแบบนี้นะคะ ให้ได้เป็นทรัพย์เป็นโชคอะไรเดี๋ยวท่านก็ประทานให้เองนะคะ ถ้าคุณเป็นลูกหลานพญานาคจริงท่านจะประทานให้นะคะ วันที่ 7 เดือน 7 เท่านั้นนะ เป็นวันที่พญานาคคายทรัพย์เยอะที่สุดในรอบปีนี้นะคะ เพราะว่าเป็นเขาบอกว่าเป็นวันแรงเราก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่า เห็นหลาย ๆ ที่เขาทำ อะไรนะ น้ำศักดิ์สิทธิ์พีกรรม แล้วก็อย่างนครพนมเนี้ยค่ะ ทุกคนเขาก็พิธี 7 วัน 7 คืนวันที่ 7 เดือน 7 แล้วก็หลายที่อะค่ะ ทุกคนถ้าเป็นภาคอีสานเราก็ไม่รู้เหมือนกัน ที่เราไปแบบดูมาเราก็เลยอะไรเงี้ย แต่ถ้าใครแบบว่าได้ฟังแม่หมอแล้วตอนเช้าก็อาบน้ำไปทำบุญแล้วก็ ไปวัดใหญ่ ๆ นะคะ ที่มี องค์พญานาค วันเสาร์อะค่ะ วันเสาร์เขาเรียกว่าพระนาคปกอะค่ะ ไปขอแบบนั้นก็ได้ หรือ วัดไหนที่มีพญานาคอยู่ที่บันไดอะค่ะ ก็ไปขอทรัพย์ขอโชคได้นะคะ ช่วงนะคะ 11 17 นาฬิกาขึ้นไปนะคะ ช่วงเย็นๆนะคะ ทุกคนหรือว่าอย่างเราอะเราไปน่าจะไปตอนเช้านั่นแหละทุกคน เพราะว่าเราจะต้องไปทำบุญด้วยวันเกิดตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนนะคะ ก็ขอให้ทุกคนรับแต่ความสุขไปนะคะ ทุกคนค่ะ รวยรวยรวย ขอให้ทุกคนหลุดพ้นออกจากนี่เป็นคำศักดิ์สิทธิ์ของแม่หมอนะคะ ที่เกิดวันที่ 7 เดือน 7 เราไม่รู้นะว่าเราเป็นลูกหลานพญานาคหรือเปล่า ถ้าคุณขาดแคลนอยู่นะคะ มีอุปสรรคขวากหนามอะไร ก็ขอให้คุณหลุดพ้นออกจากนะคะ ความขาดแคลนอุปสรรคปัญหาต่างๆ ณ วันนี้เวลานี้ที่คุณเข้ามาดูนะคะ ทุกคนนะคะ ขอให้ชีวิตทุกคนได้เปลี่ยนแปลงไปเป็น The Wheel of Fortune ปรารถนาสิ่งใด นี่คือคุณจะได้เจอพบกับคนต่างชาติ หรือว่าดีลงานกับคนต่างชาติ ให้เหมือนแรนดอมนี้มีแต่ความมั่งคั่งร่ำรวย ได้เจอคู่แท้รักแท้มีแต่ความสุขเหมือนแรนดอมนี้นะคะ ขอให้แรนดอมนี้เป็นแรนดอมที่ศักดิ์สิทธิ์ เป็นแรนดอมที่สมปรารถนาทุกคนที่น้อมรับนะคะ ขอให้เป็นดังนั้น นี่คือวาจาศักดิ์สิทธิ์ของเรานะคะ โอเคค่ะ อาจจะดูจริงจังนิดนึงนะคะ ขอให้ทุกคนน้อมรับอย่างมีความสุขนะคะ อย่างเต็มที่อย่างมีรอยยิ้มที่ชื่นบานนะคะ ขออนุโมทนากับทุกคนด้วยนะคะ แม่หมอไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย see you ค่ะ แล้วเจอกันคืนนี้นะคะ บ๊ายบาย รักกันค่ะ รักกัน Happy birthday to me มีความสุขมากๆนะ รวยๆรวยๆนะคะ แม่หมอหัวโต บ๊ายบาย